คุณผู้ชมยังอยู่กับลุงแจ่มออนแอร์นะคะซึ่งวันนี้ค่ะเราเปิดสายให้คุณผู้ชมสามารถโทรเข้ามาปรึกษาเรื่องของเครดิตหนี้สินก้อนเล็กก้อนใหญ่สารพัดหนี้สามารถโทรเข้ามาปรึกษาได้นะคะที่หมายเลข 023383837-9 ค่ะแล้วเราก็ยังอยู่กับพิธีกรของเรานะคะคุณสุรพล โอภาสเสถียรค่ะผู้จัดการใหญ่บริษัทข้อมูลเครดิตแห่งชาติซึ่งเมื่อสักครู่ก็คุยกันไปแล้วหนึ่งรายมีความกังวลเรื่องของเอกสารต่างๆที่เอาไปสมัครบัตรเครดิตแล้วนะคะช่วงนี้คุณผู้ชมที่มีข้อข้องใจต่างๆก็สามารถโทรเข้ามาปรึกษาได้เช่นเดียวกัน
ครับ ครับได้ครับ
มาแล้วค่ะหนึ่งสายคุณภัควันนะคะสวัสดีค่ะ
ได้ครับเชิญ
สวัสดีครับ
ค่ะคุณภัควันมีเรื่องอะไรปรึกษาเชิญเลยค่ะ
เชิญครับ
พอดีจังหวะเมื่อ10 ปีที่แล้วเนี่ยผมได้
ค่ะ
ทำสินเชื่อของโอเคเอาไว้
ค่ะ
ครับ
แล้วเสร็จแล้ว ผมไม่แน่ใจว่า น้องสาวเนี่ยเขาไปส่งให้หรือเปล่าเพราะว่าเงินก้อนนี้ให้น้องสาวไป
เดี๋ยว
แล้วนานแล้วอะครับที่ไม่มีการติดต่อมาเนี่ยแต่ว่าเบื้องต้นเมื่อ5
โอเค
ปีที่แล้วเขามีหนังสือมาทวงถาม
ค่ะ
เขามีหนังสือมาทวงถามก็เลยผมก็เลยติดต่อน้องสาวแล้วติดต่อไม่ได้แล้วก็เงียบไป ทีนี้เขาเงียบไปประมาณ5 ปีแล้วครับแต่ว่าเมื่อ3
โอเค
ปีที่แล้วก็อีกผมออกรถให้หลาน แล้วหลานเนี่ย เขาไม่ได้ส่งก็เลยปล่อยยึดไป พอปล่อยยึดไปทางผมเนี่ยก็เลยไม่ทราบว่าจะติดเครดิตอะไรหรือเปล่าครับ
ค่ะ
เอาทีละเรื่อง
ในกรณีที่ผมจะไปออกรถนะครับ
โอเคเอาทีละเรื่อง
อืม
คุณภัควันนะครับคุณภัควันข้อที่หนึ่ง
ครับผม ครับ
เรื่องสินเชื่อของ Capital OK เนี่ยนะครับ
ครับ
Capital OK ไปกู้ไว้เมื่อ10 ปีที่แล้วใช่ไหมครับแล้วเป็นหนี้แต่ว่าคนใช้เงินเนี่ยเป็นน้องสาวถูกไหมครับ
ครับผม ครับผม
โอเค คนเราเป็นหนี้ก็คือเราไปเป็นหนี้ไปทำสัญญาสินเชื่อกับ Capital OK นะครับ
ครับ
Capital OK เนี่ยเขาได้ลาออกจากการเป็นสมาชิกเครดิตบูโรไปแล้ว นะครับ
ครับผม
เพราะฉะนั้นเนี่ยบัญชีของคุณภัควันที่มีกับ Capital OK เนี่ยไม่อยู่ในระบบของเครดิตบูโร
ครับ อ๋อ
นะครับอันนี้บัญชีนี้ไม่เกี่ยวกับเรา
ครับผม
ค่ะ
เพราะว่าเขาลาออกจากเราไปเขาเป็นเมื่อเขาไม่ได้เป็นสมาชิกเขาก็ไม่ได้ส่งข้อมูลให้เรา
ครับ
อืม
นะครับ
ครับผม
แต่ความเป็นหนี้ยังมีอยู่กับ Capital OK
อ๋อ
นะครับข้อมูลไม่อยู่แต่ความเป็นหนี้ยังมีอยู่นะครับ
ครับผม ครับ
Capital OK อาจจะขายหนี้ก้อนนี้ให้กับคนอื่นขายหนี้ให้กับบริษัทตามหนี้และบริษัทตามหนี้นั้นก็อาจจะใช้สิทธิ์มาทวงถามกับคุณภัควัน
อ๋อ ครับผม
นะครับ
ครับครับผม
อันนี้เป็นการใช้สิทธิ์เรื่องตามหนี้นะครับเพราะเป็นหนี้ต้องใช้หนี้สัญญาต้องเป็นสัญญานะครับ
ครับ ครับผม
เขาไม่รู้หรอกว่าเราเอาเงินที่เราไปก่อหนี้ไปให้ใคร นะครับ
ครับผม
และเราก็ไปบอกเขาว่าตามหาตัวน้องสาวไม่เจอ อันนี้มันอาจจะฟัง
เขาคงไม่ฟังใช่ป่ะครับ
อันนี้มันอาจจะฟังไม่ค่อยขึ้นนะครับญาติพี่น้องตามหากันไม่เจอนะครับ
ครับผม ครับผม
ทีนี้อันนี้จบไปกรณีที่1นะครับอันนี้บอกก่อนว่าไม่มีข้อมูลในเครดิตบูโร
ครับ
ค่ะ
ครับผม
กรณีที่2คือว่าเมื่อ5ปีที่แล้วคุณภัควันไปออกรถถูกไหมครับก็คือไปทำเช่าซื้อ
ครับผมออกรถมอเตอร์ไซค์อะครับ
ออกรถมอเตอร์ไซค์กับใครครับชื่อ
กับ G น่าจะเป็น GE Capital นะครับ
ทีนี้พอไปออกกับ GE Capital เนี่ยครับ กลุ่ม GE Capital เนี่ยนะครับมอเตอร์ไซค์เนี่ย
ครับผม
เขาเป็นสมาชิกเครดิตบูโรครับ
ครับผม
เพราะฉะนั้นถ้าไม่ไปจ่าย นะครับประวัติของคุณภัควันก็จะปรากฏว่าค้างชำระเพราะคุณภัควันไม่จ่ายจริงตามจริงถูกไหมครับ
อ๋อ ครับผม
แต่ข้อมูลเนี่ยมันไม่ได้ยาวไปถึง5ปีนะครับ
ครับผม
ข้อมูลมันจะยาวแค่จากปัจจุบันย้อนหลังลงไปจากปัจจุบันวันนี้นะครับย้อนหลังลงไปไม่เกิน36เดือน
ครับ อ๋อครับผม
ใน36เดือนก็จะบอกว่าคุณภัควันเนี่ยยังไม่จ่ายไม่จ่ายไม่จ่ายยาวเหยียด
ครับผม
นะครับเพราะฉะนั้นคุณภัควันนึกออกไหมครับ
อ๋อ ครับผม
มอเตอร์ไซค์ไม่จ่าย แล้วเราจะไปออกรถใหม่ ใช่ไหมครับคนมาเห็นว่ามอเตอร์ไซค์เราไม่จ่ายคุณภัควันถ้าเป็นบริษัทที่จะออกรถให้มีลูกค้าแบบนี้มาคุณภัควันจะให้ไหม
ครับ อ๋อครับผมก็แสดงว่า
ไม่ถามใจ
ผมต้องกลับไปเคลียร์ของเก่าก่อนให้หมด
ตัวเองก่อน มันต้องเคลียร์ของเก่าออกให้หมดก่อน ผม
แต่ทีนี้ว่ารถมอเตอร์ไซคันนี้นะครับเขา
ครับ
เอานำส่งคืนบริษัทไปแล้วอะครับ
โอเคถ้าอย่างนั้นข้อมูลมันเป็นอย่างนี้ครับว่า เราเอามอเตอร์ไซค์คืนเขาไปนะครับ
ครับผม
ทีนี้ต้องถามกลับไปว่าตอนคืนเขาไปเนี่ยหักกลบลบหนี้กันพอดีหรือเปล่าหรือขาดเกินกันเท่าไหร่สมมุติยกตัวอย่างเช่นเรามีหนี้อยู่
ครับ อ๋อ
20,000 แต่มอเตอร์ไซค์เขาตีราคาให้เหลือ
ครับผม
18,000 เพราะฉะนั้นเนี่ยเรายังมีหนี้ค้างอยู่ 2,000 ไอ้ 2,000 นี่เคลียร์ยัง
อ๋อครับผม
นะเขาเรียกหนี้ส่วนขาดนะครับ
อ๋อ
อย่าไปนึกว่าเราคืน
ต้องมีส่วนต่างเราต้องไปชำระส่วนต่างก่อนใช่ไหมครับ
ใช่ครับต้องเคลียร์
ถึงจะหมดภาระหนี้สินตัวนี้ไป
ใช่ ใช่ใช่เพราะฉะนั้นเวลานี้ถ้าจะไปออกรถคันใหม่ผมแนะนำนะครับหนึ่ง
อ๋อครับผม ครับ ครับ
ก็คือว่าไปถามไอ้ บริษัทเช่าซื้อมอเตอร์ไซค์ครับว่าผมนายภัควันเลขที่13หลักเงี้ย ID number เงี้ยบัตรประชาชนเนี้ยมีหนี้กับคุณเนี่ยอีกเท่าไหร่
ครับ
นะครับไปเจรจาเคลียร์ให้จบนะครับแล้วก็จะไปตั้งต้นใหม่กับที่ใหม่ก็ต้องไปบอกเขาว่าต่อไปจะเป็นอย่างนี้นะครับ
อ๋อครับผม ครับ ครับผม
แล้วคุณภัควันครับผมแนะนำอะไรอย่างได้ไหมครับ
อ๋อ ครับ ครับผม
อันนี้รักกันชอบกันนะครับเห็นบอก
ครับ ครับ
ทำไมไม่ดูแลของตัวเองนะไปยุ่งยากกันไปวุ่นวายอะไรกับชีวิตคนอื่นเขาอ่ะ
คือ เป็นคนที่ช่วยเหลือเขาอะครับคือเขาถ้าเกิดสมมติว่าเขาไม่มีเครื่องมือทำมาหากินเนี่ย
คุณพระกวันครับพระ คุณพระกวันคุณพระกวัน คุณพระกวัน
เราก็อยากจะช่วยเหลือครับ
คุณพระกวันครับจิตกุศลที่ขออนุโมทนานะครับแต่ผมอยากจะเรียนอย่างนี้พระท่านก็สอนนะครับว่าจะช่วยใครก็ตามนี่ก็อย่าให้เรานี่ตกทุกข์ได้ยากนะครับไม่งั้นมันจะเข้าข่ายเตี้ยอุ้มค่อมนะครับ
ครับผม ครับผม ครับ ครับผม
แล้วก็เวลาที่จะช่วยใครนะครับผมแนะนำนะเอาแบบชาวพุทธนะครับ
ครับ
จับเขาไปสาบานเลยครับว่าจะดูแลประวัติให้เรียบร้อยนะครับ
ครับผม
ต้องใช้วิธีนี้
ถ้าอย่างนี้ผมกลับไปที่แบงก์ อะไรนะครับอาคารสงเคราะห์เนี่ยแล้วเช็คเครดิต แล้วจะทราบไหมครับว่าเราติดตัวเนี้ยแล้วเราติดต่อเนี่ย
ได้ครับ
มันจะมีเบอร์ให้ไหมครับ
มีครับคุยอย่างนี้ครับคุณพระกวันเนี่ยครับอยู่แถวไหนครับเดี๋ยวผมแนะนำฮะ
ครับผม เบอร์อยู่แถวพระประแดงเนี่ยครับ
อยู่แถวพระประแดงนะครับนั่ง
ครับผม
รถไฟฟ้า BTS นะครับ
ครับครับผม
ไปที่สถานีศาลาแดง
ศาลาแดงครับผม
นะครับหรือนั่งรถไฟฟ้าไปลงอโศกนะครับมาที่สุขุมวิท 25 ก็ได้2ที่นะครับ
อโศกครับผม สุขุมวิท25 นะครับ
ปากซอยเลยครับ
ครับผม
มาขอตรวจเครดิตบูโรเลยครับ5
ครับ
นาทีได้ของ ไม่เข้าใจถามเจ้าหน้าที่ผมตรงนั้นเลย
อ๋อ
นะครับ
ครับผม
บัญชีไหนมีปัญหาถามเลยแล้วเดี๋ยวเขาจะให้เบอร์โทรศัพท์ติดต่อกับสถาบันการเงินนั้นๆได้เลยครับ
อ๋อเป็นสารแดงเป็นอโศกสุขุมวิทซอย25ใช่ไหมครับ
ครับ
ครับผมแล้วอย่างนี้ถามเขาได้หมดทุกเรื่องใช่ไหมครับว่าเราจะเคลียร์ปัญหายังไง
นั่ง BTS นะสะดวก ถามได้ครับ
จะได้หมดภาระหนี้สินตรงนี้ไป
ถามได้ครับแต่ไม่ให้ยืมตังค์นะครับถามได้
เอาครับครับผมครับ
แล้วก็ไป ชี้แนะให้ไปเคลียร์ได้ครับแต่ไม่รับเคลียร์ให้นะครับ
ครับผม อ๋อ ครับผม
ให้คำปรึกษาได้ครับแต่ไม่รับเคลียร์ให้ต้องไปจัดการด้วยตัวเองเพราะเราเป็นหนี้เองครับ
อ๋อครับผม
ครับ
งั้นขอบพระคุณมากเลยครับ
ครับยินดีครับครับ
ครับผม
ครับ
งั้นสวัสดีครับขอบพระคุณ
ครับ
ค่ะ
มาก
ยินดี
สวัสดี
ครับ
ครับ
ค่ะ
ก็แกก็เป็นคนที่มีจิตใจที่ดีอยากช่วยเหลือคนอื่นแต่ว่า
อืม ค่ะ
คนอื่นก็ชอบนำพาเพศภัยมาให้แก
อืม
เพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังให้ดีเพราะว่า
ค่ะ
บางครั้งเราเอง พอเราไปทำโน่นทำนี่ให้มันประวัติเรา
ประวัติเราเสีย
ใช่แล้วเจ้าหนี้เนี่ยเขาไม่รู้นะครับเขาไม่รู้นะครับว่าไอ้เราทำเนี่ยเราทำให้ใครยังไง
ค่ะ ค่ะทุกอย่างก็จะเป็นไปในเรื่องของกฎหมายชื่อผู้กู้เป็นของใครคนนั้นก็ต้องรับผิดชอบ
นะครับ ใช่ คนนั้นก็ต้องรับผิดชอบเพราะ
จะไม่มาสืบประวัติว่าเรากู้เพื่อให้คนนั้นคนนี้ไม่เกี่ยวกัน
คือ เขาไม่รู้ ถูกไหมฮะเพราะเขาไม่รู้ว่า
ค่ะ
เขาก็ต้องถามคำถามง่ายๆสมมติอ่ะเดี๋ยวผมไปขอคุณนิดแล้วว่าคุณนิดช่วยกู้แทนผม
ค่ะ
ถ้าเขารู้เขาก็ถามอ่ะทำไมผมไม่กู้เอง
อืม
อ่ะสมมติผมว่าผมไม่กู้เองเพราะผมเนี่ยเป็นคนอาจจะใช้จ่ายฟุ่มเฟือยเขาบอกอ้าวถ้าอย่างนี้คุณนิติรัตน์เสี่ยงนะจะเอาไหม
ค่ะ อืม ลูกไอ้คนที่มาขอให้เรากู้อาจจะวงเงินเต็มแล้ว กู้ไม่ได้อีกแล้วก็เลยมาขอความช่วยเหลือจากเรา
คำถามก็คือว่าถ้าเขากู้เต็มแล้วภาระหนี้เขาเต็มเหยียดแล้วแล้วเขาจะเอาที่ไหนมาจ่ายให้คุณนิติรัตน์
นั่นไง น่ะภาระก็ตกอยู่ที่ฉัน
ก็ถูกไงผมถึงบอกว่า ไอ้เรื่องหนี้สินเนี่ยมันเป็นเรื่องเฉพาะตัว
ค่ะ
ของใครก็คนนั้น
ค่ะ
นะครับเราต้องดูว่าคนไหนเป็นหนี้คนนั้นมีภาระคนนั้นมีหน้าที่มีความรับผิดชอบ เป็นหนี้เนี่ยนะครับต้องใช้หนี้
ค่ะ
สัญญาต้องเป็นสัญญาพอเป็นหนี้เนี่ยมันได้ตังค์ใช่แต่ว่ามันมีหน้าที่ความรับผิดรับชอบตามกฎหมายตามมา
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาคิดต้องคิดให้ครบคิดให้กลม
ค่ะ
ครับ
โอ้นี่นะคะก็อาจจะเป็น เตือนใจใครหลายๆคนก็ได้ที่บางครั้งเพื่อนมาขอญาติมาขอกู้ให้หน่อยค้ำให้หน่อยค้ำประกันนี่ก็
นี่
คล้ายกัน
ค้ำประกันคล้ายกันเพียงแต่ว่าค้ำประกันเนี่ยข้อมูลของคนค้ำจะไม่มาอยู่กับผม ผมเก็บข้อมูลเนี่ยเฉพาะคนกู้
ค่ะ ค่ะ
คนค้ำไม่เกี่ยว
อืม
กฎหมายไม่ให้เราเก็บ
ค่ะ
แต่สถาบันการเงินที่เขาปล่อยกู้เนี่ยเขารู้นะว่าใครเป็นคนกู้ใครเป็นคนค้ำ เวลาเขาตามเนี่ยเขาตามทั้งคนกู้คนค้ำ
อืม แต่จะตามคนค้ำทีหลัง
ใช่
แต่ตอนนี้มีอีกหนึ่งสายนะคะมาอยู่กับเราค่ะคุณสมภพนะคะสวัสดีค่ะ
เชิญครับ
ครับ สวัสดีครับ
คุณสมภพเชิญปรึกษาได้เลยค่ะ
ครับผมคือปัญหาคือตอนนี้เนี่ยผมมีสินเชื่ออยู่หลายวงเงินนะครับ
ครับ
มีบัตรเครดิตอยู่4ใบนะครับ แล้วก็บัตรกดเงินสด2ใบ
ค่ะ
วงเงินรวมกันเนี่ยประมาณ250,000นะครับ แต่ก็คือไม่ได้ใช้ทั้งหมดทุกใบนะครับ ใช้เป็นบางบัตรเท่านั้นเองนะครับ
ค่ะ
คือตอนนี้เนี่ยอยากจะซื้อขอกู้ซื้อบ้าน หรือไปทำพวก leasing รถยนต์อะไรพวกเนี้ยครับ
ครับ
ไม่ทราบว่าจะเป็นปัญหาไหมครับ ถ้าเกิดทำให้กู้ไม่ได้หรือว่าต้องยกเลิกบัตรพวกนี้ก่อนนะครับ
โอเค คุณสมภพ
ค่ะ
มีทำไมเยอะครับ
ก็เห็นว่ามีโปรโมชั่นแล้วก็ฟรีพวกค่าธรรมเนียมอะไรพวกเนี้ยครับ
คุณสมภพครับผมถามนิดนึง เรามีของไว้เผื่อเป็นหนี้เนี่ยมันดียังไง
อืม
เอาถามก่อนเนี่ยคำถามง่ายๆเลยนะครับไม่เป็นคำถามท้าทายความรู้สึกเนี่ยนะครับ
ครับ ครับ
เรามีของที่จะทำให้เราเป็นหนี้เนี่ยมันดียังไง
อืม
อันนี้ก็ให้คิดก่อนนะครับข้อที่1ข้อที่2คืออย่างนี้ครับคุณสมภพ
ครับ
สมมุติคุณสมภพมีบัตรเครดิต4ใบมีบัตรกดเงินสด2ใบวงเงิน 250,000
ครับ
แม้ไม่ได้ใช้ มีใครทราบไหมว่าไม่ได้ใช้ ไม่มี
ครับผม
เวลาที่คนเขาจะมาให้กู้เราเขามาดูเสร็จเขาก็บอกว่าคนคนนี้ชื่อคุณสมภพ มีโอกาสจะสร้างหนี้ได้สูงสุด 250,000
อืมครับ
ถ้าคนคนนี้ สร้างหนี้ 250,000 เต็มที่ จะต้องมีภาระหนี้เกิดขึ้น
ครับผม
10% อย่างต่ำ 25,000 คุณสมภพมีเงินเดือนเท่าไหร่ครับขอประทานโทษ
ประมาณ20,000ครับ
ประมาณ 20,000 คุณสมภพนึกภาพนะครับ ถ้าคุณสมภพใช้หนี้เต็ม 250,000 เขาสมมติฐานนะฮะ
ครับ
แล้วคุณสมภพจะต้องจ่ายหนี้เดือนละ 25,000 แต่มีรายได้ 20,000 คุณสมภพจะกินใช้ยังไง
อืม
นึกภาพออกยังครับ
ครับครับนึกออกครับ
เพราะคนที่เขาวิเคราะห์เขาก็ต้องคิดในทางเต็มที่ไว้ก่อนถูกไหม
ครับผม
เขาไม่รู้หรอกว่าคุณสมภพเนี่ยจะใช้ไม่ใช้เพราะคุณสมภพก็ไม่เคยบอกเขาที่ไหน ในขณะเดียวกันไอ้ฝั่งคนปล่อยกู้เนี่ยมันก็ไม่เคยไปจุดธูปถามใครว่าคุณสมภพเนี่ย จะใช้ไม่ใช้ถูกไหมครับ
ครับผม
งั้นคุณสมภพครับคุณสมภพใช้จริงๆกี่ใบ
ใช้จริงๆอยู่สองใบครับ
ที่เหลือนะครับ ทำตามวิธีผมหนึ่งโทรไปที่
ครับ ครับผม
call center ของเจ้าของบัตรนั้นบอกเขาไปอย่างนี้ บอกว่าผมชื่อนายสมภพเลขรหัสประจำตัวบัตรประชาชนเลขที่เท่านี้เท่านี้ถือบัตรเลขที่เท่านี้เท่านี้ขอให้บันทึกเสียงและบันทึกลงไปว่า ขอปิดบัญชี เข้าใจไหมครับ
เข้าใจครับ
ไว้เป็นหลักฐานแล้วตัดบัตรทิ้งนะครับจะได้ไม่มีเครื่องมือในการก่อหนี้นะครับใจแข็งๆตัดบัตรทิ้งไม่กล้าตัดส่งมาให้ผมเดี๋ยวผมจะตัดให้
ครับผม
นะครับ
อ๋อได้ครับ
พอคุณตรวจไม่มีหนี้ปุ๊บนะครับไปตรวจขั้นที่2ไปตรวจเครดิตบูโร ก่อนจะไปขอกู้ นะครับ ไปตรวจว่าบัญชีพวกนั้นปิดแล้วหรือยัง นะครับเมื่อปิดปุ๊บคุณสมภพก็จะกลายเป็นคนมีหนี้น้อยมีหนี้เท่าที่จำเป็น แล้วคุณสมภพก็ไปยื่นขอสินเชื่อแสดงหลักฐานทีนี้สิ่งข้อที่3คุณสมภพควรจะคำนวณตัวเองไว้ก่อนนะครับว่า
อืม
ในเงินเดือนของเราที่มีอยู่ประมาณ 20,000 เนี่ย เราจะต้องมีภาระในการผ่อนหนี้เนี่ยนะครับ รวมไอ้หนี้เก่าของเราที่มีอยู่นะครับ ไม่ควรเกิน 8,000 บาทต่อเดือน
อ๋อครับผม
ก็คือ 40% ของ 20,000
อืม
นะครับการคำนวณตัวนี้จะช่วยทำให้คุณสมภพได้บ้านอย่างที่ต้องการ
ครับ
นะครับเพราะว่าเราจะกลายเป็นคนที่มีความสามารถในการชำระหนี้ นะครับทีนี้ไอ้ประวัติบัตร2ใบที่ใช้อยู่เนี่ย เป็นคนใช้ร้อยจ่ายร้อยหรือใช้ร้อยจ่ายขั้นต่ำ
จ่ายขั้นต่ำครับผมแต่ก็ไม่เคยผิดนัดนะครับ
ใช่ดีแล้วครับทีนี้ถ้าจ่ายขั้นต่ำก็ต้องดูต่อนะครับว่าขั้นต่ำเนี่ยเดือนหนึ่งประมาณเท่าไหร่ครับ2ใบรวมกัน
ก็ประมาณ7,000 8,000ประมาณเนี้ยครับ
อย่างเงี้ยเริ่มจะมีปัญหาเพราะว่าเรามีเงินเดือน 20,000 ใช่ไหมครับ
ครับ
เราจ่ายขั้นต่ำไปแล้ว 7,000 8,000 แต่ตัวล็อกเนี่ยเขาล็อกไว้ว่า 40% ของรายได้ซึ่งมันตก 8,000 เพราะฉะนั้นเรามีเงินเหลือที่เราจะผ่อน ถูกไหมครับแค่ประมาณ 1,000 ไม่เกิน
ครับ
2,000 บาท
อืม
นะครับ นั้นต้องเจรจากับเขาให้ดี นะครับ
ครับผม
3ข้อเนี่ยครับไปจัดการซะ
ได้ครับผม
แล้วอย่างเงี้ย
ค่ะ
นะครับจะมั่นคงปลอดภัยเป็นคนรอบคอบนะครับ
ครับผม
เพียงแต่ว่าไปหลงคารมเขาแล้วไปทำ
ครับ
นะฮะตั้งสติถามเนี่ยมีบัตรเยอะเพื่อจะไปเป็นหนี้มันดียังไงกับชีวิต
อืม ครับ
นะครับ
เอาละค่ะขอบคุณคุณสมภพนะคะ
ขอบพระคุณครับ
ครับครับครับขอบคุณครับ
ครับ
สวัสดีค่ะโอ้โหมามีหลากหลายข้อมูลนะคะมาให้คุณผู้ชมได้ปรึกษากันเดี๋ยวพักกันก่อนสักครู่ค่ะช่วงหน้ายังคงมีเปิดสายให้คุณผู้ชมได้โทรกันมาต่อนะคะเตรียมให้พร้อมค่ะ
สวัสดีครับ
02 338 3837 9 ค่ะช่วงนี้พักกันก่อนนะคะ